Welcome to my province. <laughs> แซ่บกินฮ้อนๆแซ่บ ฮัลโหลสวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอกา Channel นะฮะวันนี้มากับคนดังนะฮะยินดีต้อนรับคู่กันเทนา
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้พามากิน วันนี้เอกาเลือกที่จะจอดรถริมฟุตบาทตรงนี้นะฮะเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นสถานีรถไฟเนาะแล้วก็เป็นสถานที่จัดงานนะฮะเป็นร้านขายลูกชิ้นยืนกินในตำนานเนาะ อ่าเอกาคิดว่าตอนแรกเนี่ยจะคนเยอะนะครับเพราะว่าเป็นวันเปิดงานเนาะแต่ว่าคนไม่เยอะเลยนะฮะเพื่อนๆเหมาะมากเลยแต่อย่าลืมป้องกันตัวเองเนาะสวมหน้ากากอนามัยสองชั้นก็ดีนะฮะแล้วก็พกแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์สเปรย์เนาะ อ่ามันร้อนคนก็เลยไม่ค่อยมาเขาจะมาก็ตอนกลางคืนแน่เลยเพื่อนๆกูกันแทนานะฮะนี่ทักทายแฟนคลับหน่อยแล้ว นี่วันนี้จัดที่ หน้าสถานีรถไฟเนาะนี่นะฮะจัดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบสาม เดือนกันยาเนาะ นี่บรรยากาศเดี๋ยวถ่ายให้ดู อ่า นี่นะฮะ บรรยากาศเข้างานกันไปก่อนเนาะ
แดดร้อนมากครับวันนี้ร้อนร้อนมาก
บา ร้อนนะฮะข้างหลัง หากินลูกชิ้นกันมันเนี่ย บรรยากาศวันแรกเพื่อนๆ อีกาเดี๋ยวขอสำรวจร้านก่อนนะ ขอสำรวจร้านก่อนว่าจะกินร้านไหนดี คนเยอะอยู่นะฮะ ไปไหมคุณสัน
นี่มา กินกิน
ถ่ายกับคนงาม
นะครับ
นี่ลูกชิ้นจะกินยายงอนะฮะ
ร้อยนะครับชุดเล็กหกสิบ
ใช่ชุดเล็กหกสิบชุดใหญ่ร้อยหนึ่งไม้ละยี่สิบบาท ลองชิมร้านนี้นะฮะ
เผ็ดไหม ลองชิมนะครับร้านนี้เป็นไงบ้าง
ชิมร้านนี้เหรอครับ
อืมโอเค
เอาเอาสี่สิบบาทอย่างละยี่สิบจ้ะ เอาทอดเลยค่ะ
ทอดเลยวันนี้จะมาชิมให้ดูนะครับ
ชิ้นยายงอ แม่ค้าคนงามทักทายกล้องหน่อย
เออวันนี้มารีวิวนะครับอ่า
<laughs> สวัสดีค่ะ
บุรีรัมย์ของเราดังดังแล้วนะครับ ตามรอยลิซ่า
ตามรอยลิซ่า
อ่า
ลาลิซ่า
โอเคครับวันนี้
เราสั่งแบบราดไปก่อนสี่สิบบาทนะฮะ วันนี้เข้าเมืองนะ
ใช่อันนี้เข้าเมืองเราก็
บ่าวน้องหงบ่าวน้องหงกันแล้วไปมาก เข้าเมืองมาชิมลูกชิ้นยืนกิน
มาจากหนองหงส์นะครับเดินทางมาหนึ่งชั่วโมงใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง
แบบไหนคะสั่งได้นะจ๊ะพี่จ๋า ค่ะได้ค่ะ
เราสั่งยี่สิบบาทแบบราดเอ้ยสี่สิบบาทนะ เอาสีแดงยี่สิบสีขาวยี่สิบด้วยค่ะ ราดไปเลย คนหลายเด้ คนเยอะมากเลย แต่ไม่เยอะจนเกินไปนะฮะถ้าเยอะมากเดี๋ยวแบบกลัว
อืม
การเป็นคลัสเตอร์ อากาศร้อนนะครับเพื่อนๆ นี่
สวยมากเลย
กล้องชัดนะ สั่งอย่างละยี่สิบนะฮะสีขาวยี่สิบสีแดงยี่สิบสั่งไปชิมก่อน
อืม
แต่ก็ take home ทีหลัง นี่หลายร้านนะเพื่อนๆ ทีเดอร์ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะฮะ
อืม
ไอ้หน้าสถานีรถไฟ หน้าหรือหลังเฮ้ยผู้สัน คนก็คับคั่งพอสมควร
ด้วย
เอาได้แล้วเดี๋ยวจ่าย
แล้วเอาภาพนิ่งเนี่ย
ภาพนิ่งเหรอ นี่
ภาพนิ่งเนี่ย
ภาพนิ่งเหรอ อืม บรรยากาศดีคนเยอะ เห็นแล้วปะ อันนี้เป็นสถานีรถไฟบุรีรัมย์เพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็น ขออนุญาตถอดหน้ากากในที่สาธารณะเนาะเพราะว่าไม่ค่อยมีคนตรงนี้ นะ ก็นะ นี่เป็นโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะฮะ น่าน่ารักมากเลย
เดี๋ยว
พรินซ์โฮเทลนะฮะ แซ่บกินฮ้อนๆแซ่บ
นี่ขออนุญาตถอดหน้ากาก นั่งกินกับสองคนเหงื่อแตก ปลาทูคันเทนา ขออนุญาตยืนนั่งกิน นั่งกินนะฮะวันนี้เหนื่อยแล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ ร้อนๆอร่อยนะครับถ้ากินร้อนๆรสชาตินุ่ม อร่อยอร่อย มากครับ กินเสร็จแล้วรีบใส่หน้ากาก
อันนี้เราอยู่ที่ร้านเจนกนะฮะ ตามหาลิซ่าแต่เราไม่ใช่ลิซ่าเราคือลิเซอร์
ชั่วโมงให้มันอ่าโอเคครับได้ของมาแล้ว
ถ่ายกับลิซ่า
จากร้าน เจ๊ นกนะครับโอเคไปครับ
เหงื่อแตกแล้วเพื่อนๆนี่ได้มาแล้วเราจะกลับบ้านกันแล้วนะฮะ
อ่า เรียบร้อยอ่าแต่ก่อนกลับบ้านเราก็มานั่งกินที่รถ
มานั่งกินในรถ
ในรถก่อน
เนาะถอดหน้ากากได้อย่าง สนิทใจนะฮะ นี่กินเลย ก็ ถ้าผ่านมายังไงเพื่อนๆแวะมาทานลูกชิ้นยืนกินในบุรีรัมย์ก็ได้นะฮะมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายเลยที่เพื่อนๆยังไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะถ้าผ่านมายังไงอย่าลืมแวะเที่ยวบ้านเรานะฮะบุรีรัมย์บ้านเราเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเอกาและครูคันแทนา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะฮะ วันนี้ขอตัวไป Enjoy Eating กับลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์แล้วฮะ บ๊ายบาย